สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวอีสานก็สิออกไป
บ่าวอีสานกะขับรถออกไป ทางลัดเนาะพี่น้องสิไปพระธาตุโพ่นเพื่อไปกราบไหว้ขอไปขอพรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระธาตุเจ้าเนาะ
พี่น้องมื้อนี้ก็มาไหว้พระธาตุโพ่นเนาะพี่น้อง มา ขอพรนำพระธาตุเพิ่นมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวอีสานฝั่งลาวก็ได้มาอยู่ พระธาตุโพ่นพี่น้อง จุดธูปเนาะ จุดธูปขอพรนำเพิ่น
บ่าวอีสานก็ได้ ย่างไปซื้อดอกไม้เนาะพี่น้องกับธูปเนาะที่เพิ่นขายในบริเวณ วัดพระธาตุโพ่นเนาะพี่น้องเนาะ ราคาก็บ่แพงดอกพี่น้อง ก็ ถึงธูป ถึงดอกไม้ก็ ห้าพันกีบพี่น้อง ถ้าตีเงินบาทก็ประมาณวาง สิบบาทนี่แหละพี่น้องเป็นเงินบาทไทยเนาะ มื้อนี้ก็ได้จุดธูปแล้วก็ได้ย่างเนาะพี่น้อง ย่าง เวียนพระธาตุเจ้าเนาะพี่น้องสามรอบเนาะ
บารมีนำพระธาตุเพิ่นเนาะพี่น้อง ให้ค้าขายง่ายมือให้หั่งมันมีให้ร่ำให้รวยเนาะพี่น้องเนาะ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
อยู่พระธาตุโพ่นเนาะพี่น้อง ผู้คนมากราบไหว้ก็มีทั้งพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้องกับพี่น้องฝั่งลาวเนาะ
มาพี่น้องมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเลาะ บริเวณพระธาตุเจ้าเนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศพี่น้องเย็นดีเนาะมื้อนี้ อ้าของมักใหญ่พี่น้องเลย
หลังจากบ่าวอีสานย่างมาอยู่ด้านซ้ายมือเนาะพี่น้องก็เห็นพ่อออกเพิ่นขาย ปลาเนาะพี่น้องเพื่อ ผู้ใดอยากปล่อยปูปล่อยปลาก็ไปซื้อนำพ่อออกเพิ่นได้เนาะอยู่ในบริเวณวัดเนาะพี่น้อง ถ้าเขาซื้อมาแล้วพี่น้องเขาก็ มาปล่อยอยู่ในนี่เลยพี่น้องนี่ในหนองใหญ่ๆนี่พี่น้อง ส่วนหลายน่ะเนาะพ่อแม่ออกเพิ่นได้มาทำบุญทำทานมากราบไหว้แล้วเพิ่นก็สิซื้อหัวอาหารแล้วก็ซื้อปลาแล้วเพิ่นมีเต่ามีหยังก็เอามาปล่อยอยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ปลาดุกมีตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาดุกพันธุ์นี่ บ่วนอยู่บบๆอยู่ โอ้ โอ้ ปลาเต่าก็มีพี่น้องเลย มีเต่า มีเต่าด้วยวันนี้มาทำบุญพี่น้อง อ๋อปลาใหญ่ดีนี่นะ ปลาดุกดินี่นะ อืม ปลาดุกกับเต่า น้องห้วยพี่น้องกว้างเติบได้ผู้ ทั้งกว้างทั้งยาวพี่น้องเอ้ยตรงนี้ ไป พี่น้องบริษัทฝั่งลาวก็สิได้ขี่รถกลับบ้านได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาทำบุญขอพรนำพระธาตุเพิ่นน่ะเนาะ
ขากลับกับบ่าวอีสานก็สิให้พี่น้องเนาะชมทิวทัศน์บริเวณวัดพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็ผู้คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นมื้อวันศีลดับเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นมื้อวันศีลใหญ่เนาะคนสิหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้พี่น้องชาว ฝั่งไทยเนาะแล้วก็พี่น้องทางฝั่งประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อติดตามคลิป บ่าวอีสานใหม่ๆเพื่อจะได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง โอกาสหน้าฟ้าใหม่ จังมาพ้อกับบ่าวอีสานฝั่งลาวอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิขอกลับเมือบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย